สวัสดีครับทุกคน มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับลุงตั้มนะครับ เรามาเริ่มการทำก่อนกันดีกว่า เรามาพิมพ์กันเลยนะครับ วันนี้ลุงจะทำเกี่ยวกับ วัย รุ่น เมือง เหนือ วัยรุ่นเมืองเหนือ เรามาดูนะครับว่า เราจะทำสโตกหลายๆชั้นยังไงนะครับให้มันดูแบบทำเป็นสติ๊กเกอร์ติดรถ หรือหน้าปก YouTube อะไรก็ได้นะครับโอเค เรามาเลือกฟอนต์กันก่อน เมืองเหนือนี่ก็ลองหาฟอนต์ที่มัน แบบ เมืองเมืองหน่อย แบบล้านนาล้านนาหน่อยไหมมีไหมอ่ะเอานี้ก็ได้อ่ะ ปั๊บ โอเค ลุงออกแบบไปละลุงจะให้มัน บานตรงนี้โค้งเข้ามาอย่างนี้ ปั๊บประมาณนี้อ่ะ โอเค ลุงขยับฟอนต์ให้นิดนึงไปที่ character ตัวนี้อ่ะลุงจะหุบให้มันชิดๆกันหน่อยจะได้ดูแบบ สวยงาม ปึ๊บ เสร็จแล้ว เราก็ใช้คำสั่งคลิกขวา create outline ปั๊บ จากนั้นเราก็ใช้มันเมื่อกี้บอกว่ามันโค้งอย่างนี้โค้งตรงนี้ ไปที่ effect นะครับไปที่ไอ้ตัวนี้ ลองเลือกมาสักหนึ่งอัน จากนั้นใช้คำสั่ง ไอ้ตัวนี้ นะครับ จากนั้นลองลากมาด้านข้างตรงนี้ โค้งนิดนึงกดโอเค จากนั้นใช้คำสั่ง object expand ปึ๊บ ดูเบี้ยวๆแล้วก็ขยับให้มันดูพองๆนิดนึง จากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไป ลุงก็จะ ขยาย ให้มันมีลูกเล่นเกี่ยวกับตัวหนังสือนิดนึงนะครับ ประมาณนี้โค้งอยู่บนดอยเนาะ โอเคสมมติว่าเสร็จละ ลุงทำการ ไปที่ Windows เรียกใช้คำสั่ง Pathfinder ขึ้นมาปั๊บ เนี่ยรวมเลยปั๊บ จากนั้นใช้ Pen Tool ลุงจะทำการโค้ง ปึ๊บ fill ออกเหลือแต่ stroke นะครับ โค้งเป็นเหมือนดอยม่อนดอย เสร็จเรียบร้อย ลุงทำการคุมทั้งสองกับเส้น จากนั้นใช้คำสั่งตัวนี้ ตัดมันซะ สังเกตนะครับไอตัวนี้นะฮะมันจะมี เลย ขอบที่มันไม่จำเป็นนะฮะเราจะตัดทิ้งนะครับ มันจะไม่สวยนะครับ เราก็ซูมเข้าไป ใช้คำสั่งตัวนี้ ลูกศรสีขาวตัวนี้ คุมดูอ่ะกด delete บนคีย์บอร์ดเลย นี่ ที่เราไม่เอา อันนี้ไม่มี อันนี้มีแล้วก็คุมกด delete บนคีย์บอร์ด ไม่มีก็ผ่าน เสร็จเรียบร้อยเรามาดูตอนนี้เราจะใส่สีเข้าไปครับละ ดับเบิลคลิกเข้าไป ลุงคุม ปั๊บ อันนี้เกินออกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรามาเช็คดู อันนี้เกินออกมา อันนี้เกินออกมา นี่เกินออกมา สมมติว่าเดาได้ส่วนด้านล่างแล้วเรากด Ctrl G กรุ๊ปมันไว้ซะด้านบนนี้ก็ Ctrl G นี่คือเรากรุ๊ปเสร็จเรียบร้อยต่อไป สังเกตจะมีไอตัวนี้ขอบ เกินมา ตรงนี้กด delete เอาละนี่เราเสร็จละ ต่อไปก็เป็นการใส่สีนะครับ ได้เลยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ไอตรง fill นี้ แล้วแต่สมมติว่าเรา ด้านล่างก็จะเป็นสีเขียวอ่ะ ปึ๊บ สังเกตนะฮะไอ้ส่วนเกินมันก็จะเต็มตัวนี้ เราไม่เอาเราก็ delete ทิ้งซะ นี่ ส่วนเกิน เสร็จแล้ว ด้านล่างเป็น ทุ่งหญ้า ด้านบนน่าจะเป็น สีฟ้าเนาะภูเขา ก็จะต้องมีอยู่บนฟ้า จะมีส่วนเกิน หอหีบมีไหม มีอยู่ ปึ๊บวัยรุ่นเมืองเหนือฟ้าด้านล่างก็เป็นสีเขียวลองดู นี่เห็นแวบๆ ประมาณนี้นะครับ เรามาดูต่อไป double click ออกนะฮะอันนี้คือ layer ที่1ชั้นที่1ต่อไปเราจะทำ stroke ให้มันละ เฮ้ยมีนี่อีกอันหนึ่งนี่ ต้องเช็คดูดีๆนะครับ ปึ๊บ โอเค ต่อไปลุงทำการ Ctrl C นะครับ Ctrl Shift Ctrl Shift Shift นะครับกด Shift นะครับ Ctrl Shift V วางลงไป อันนี้คือเลยเราก็เปลี่ยนมาละจากนั้นใช้คำสั่งตัวนี้ รวม layer เข้าไป จากนั้นมาคลิกตรงนี้นะครับ Fill and Stroke ปั๊บ ลุงใช้สัก2 stroke เอาไว้ขอบด้านนอกนะครับ ให้มันมุมโค้งนะฮะจะได้สวยๆ ไปที่ Object Expand จากนั้นรวม layer ปั๊บ double click สมมติว่าผม เอาสีดำก่อนนะ Ctrl C ค้างไว้ก่อนปั๊บจากนั้น คลิกขวา Arrange Send to Back ปึ๊บ จากนั้นกด Ctrl Shift V ชั้นที่ 3 คลิกตรงนี้ปั๊บ stroke เมื่อกี้ 2 Object Expand ไม่ได้เถื่อไปที่ Stroke เอาไว้ด้านนอกสุด ให้มันเป็นมุมโค้ง Object Expand กดรวม Layer ว่าผมจะแล้วแต่ ทุกคนนะครับไม่จะเอาสีอะไรผม Ctrl C ค้างไว้ก่อน จากนั้นคลิกขวา Arrange Send to Back ปั๊บ ต่อไป Ctrl Shift V อันนี้ stroke สุดท้ายละ ใช้คำสั่งตัวนี้เหมือนเดิม อันสุดท้ายน่าจะใหญ่กว่าเดิมเบอร์ 5 เอาไว้ด้านนอกขอบมน Object Expand รวม Layer แล้วแต่นะครับว่าเราจะเอาสีอะไร สีดำคลิกขวา Arrange Send to back ปั๊บโอ้โห เป็นไงบ้างล่ะครับท่านผู้ชม ก็ดูเด่นขึ้นมาเลยนะครับ เงาแล้วก็สามารถเอาไว้ตรงไหนก็ได้สมมติว่าผมจะขยับมาตรงนี้ ให้มันมี มิตินิดนึง ขยับเฉียงๆนิดนึง นี่เราก็สามารถเอาไปใช้ ติดรถนี่อะไรได้เลยนะครับสวยงามเลยใช่ไหมครับ สมมุติว่าเรา จะสร้างเครดิตนิดนึง เราก็สามารถใส่ ว่าเรามี channel เข้าไป เรามีเบอร์ติดต่อ นี่ มีเบอร์ติดต่อเข้าไปเรียบร้อยนี่เราก็สามารถที่จะ ทำเป็น channel หรือว่า โลโก้ที่เราจะใส่ในงานของเราได้เลยสมมติว่าผมจะเพิ่มมา ลองดู เฉยๆนะครับ พระอาทิตย์สักดวงหนึ่ง เข้ากันไหมเนี่ย นี่ พระอาทิตย์กำลังส่องแสง ปั๊บ ไปโทนเยอะเกิน พระอาทิตย์กำลังส่องแสงอันนี้เหลือสักศูนย์ ปึ๊บ นี่สีเหลือง สีเหลือง สักศูนย์ผมไล่โทนดู ลองดูนะครับลองเล่นดูนะครับ ปึ๊บ ผมทำการหมุนแสง เสร็จแล้วกด Ctrl D ไปเรื่อยๆ ปั๊บ จากนั้นลองคุมดู นี่เราไม่เอา เมื่อกี้ลืมกรุ๊ปนะครับ เรากรุ๊ปกันก่อน Ctrl G ต่อไปแสง ตัวนี้ สีแดงไม่เอา Ctrl G คลิกขวา Arrange Send to back ปั๊บ โอ้โห นี่ <laughs> ทุกคนลองทำ ลองเล่นดูได้นะครับ ไม่ผิดนะครับว่าเราจะ เอาทำแบบไหนนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยนะครับ สามารถถามใต้คลิปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงตั้มขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงในการสอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ